การแข่งขันฝารมซ้ม uh huh. เริ่มต้นการแข่งขันแล้วทีมชาติกัมพูชีาสุดสีฝ้าขาวบุกจากใช้หาขวได้ไข่บานก่อนทีมชาติอินโดนีเซียสุดสีแดงบุกจากขวาหาใช้กระตันทิมกัมพูชีาเซียรัสเ,เปิดเปิดออกข้างเนาะาวันนี้ก็ถือว่าเปิดขึ้นมาก็ถือว่าบดดีบบานเห็ดอกไป จะเป็นบาทนิโยนโคงอินโดนีเซียเสาวดีอ่าเสียการเข้าบอลปนะหรต่อขึ้นมา1นึส,สวยจังวันี้ล็อกมาเขา้าเปิดมาติดอ่าละได้สวนได้โต้แล้วกัมพูชีขึ้นมาทางปีขวาสปีดอาบาลทันไหลเข้ากลางจาาังวะนี้ดักได้อินโดนีเซียโอ้หยายามเพสสูงเลยกัมพูชี กองหลังอินโดนีเซียดักได้มาเล็กซิฟฟาลิซาฟูลิซาเกิดมาทางกาบซ้ายเอาละลำเลียงบานขึ้นมาอาเล็กซานดราซูนิมานเปิดเปิดเลอะเกินไปทีมละดึงั้งเทเจจากแจกขวาอินโดนีเซียเปิดเข้าไปหน้าประตูเลยขึ้นจังหวะนี้อินโดยิงโอ้โหเซฟได้โอ้โห,โห,โโหฟาลิยาฟาลิยา โอ้ยินยูถึกจุดถึกเวลาพกษาประตูของกัมพูชาโอ้ล่อโตไปเกือบและเกือบเสียป,ประตูให้กับอินโดแล้วกับตันทิมซูนายเสียาการคล้องบอลได้สวนได้โต้แล้วมายเล็กซียนยูเอินเปิดไปสวยจังวันนี้หนึ่งต่อหนึ่งเอาลวจังวันนี้กัมพูชาพิกไปอบพนันลิสกี้ โอลิสกี้ดักขังบานได้อาและได้ส่วนได้โต้แล้วอินโดนีเซียสปีดบานพาบานขึ้นมาเข้าออมาในไหลต่อมาประสานงานกันอืม้มผ่านเอาขึ้นมากัาตันกัาตันซาซูนายโจไหลตอ่ออาละอินโดนีเซียโอ้โหเสาสองยิงเอา้าโอ้ยโอข้างประตูไปน้อยเดียวโอ้โหโอฝูงเสาประตู เอาฟาริยาออกมาพลาดแล้วโอ้เกือบถึงลงโทษเลยฟลาริยานีได้า่าอินโดนีเซียภาพซ่า่าแต่ผสมจังวะที่ว่าได้ยิงของรีกว่าออกตาเวนี่โอ้ที่ว่าบานผ่านหน้าปรตู ท่ทามือธมิตรและมือเปิดสนามของการแข่งขันมณีในส่วนของผู้บรรยายมือนี้ข่าพระเจ้าสมบูรณ์สีและอนุสัยวันประเสิฐรพรมทํำนาทีบรรยายคููแข่งขันของคุณนี้ มาเบิงไลซอของซิมาดิอูสอันเดสดาคอสตาหมายเลขเจ็ดวอเดน่าดาซิวาคอสตาหมายเลขสองอาร์ซิเดียาดอลามาสตินดาหกโกเมสอาลมาลาหมายเลขสิบพิเมนเทลเฟอร์นันเดสหมายเลขสิบสามจูเลเฟตาเบโลหมายเลขสิบหกการหนึ่ง คานางฮาอารีมูริล่าทิมซาด<ะ>ลาวถือว่าต้อนทับกันมาเยี่ยมยามแข่งขันของทีมซา,<ะ>มาติมอรลสเต<ะ>ในรายการแข่งขันบานเตเอเวฟบูเมนครับ2004ก็ถือว่าคู่ที่จบลงเกี่ยมนับถอยหลัง and เอาล้วทานผสมเริ่มต้นกันแข่งขันแล้วทิมซาดลาวบุกจากขวาหาซ้สุดสีฟ้า ได้ไขาบานก่อนและส่วนทิมศาติมอร์เลสเตุ้สสิคา,าบุกจากซ้ายหาขวาจากวันนี้ให้ไหล่ไหลไหลตไปโอ้โหยังแถวสองยังได้อยู่มีผลิตของติมอร์เก็บกรรมการยังบอกว่า,วายัางเก็บนหมายเล้วคบหมายเลี้กคบโซเนียใจสะพานบันเต้แห่งสลาวขอบใจแอจ 5, ททลตัวชินห้สัญญาเริ่มลิ้นแล้ว ได้กดดันต่อบ่งว่าจะเป็นแอคชั่นสุดท้ายของเกิดเ,เข้ามาโอ้กันเลิกเปเข้ามือผูกสาประตูโคเลสตตตั้งหับต้องหับตั้งหับต้องแน่นเหนียวเนาะโอ้เกมตั้งหับของทิมซาติมอลเลสเตตที่ว่าโอเคเลยเนาะมาถึงบีบสูงเพรสูง,ส,งสำหรับทางสิงคโปร์มาที่กัปตันรถนะนี่เปิดยาวมาแถวสองเอาละฟาลาเปิดเข้ามาสากัดออกมาได้ อย่างของบานอยูนาตาเซียจูจูเออลูซียโยกเข้ามาจั่างวันี้เอาได,ได้สวยแล้วจต่วันนี้อืแต่ว่าเปิดโอโดโรเลสเปิดบุกคอยดีคคลิซ่าออกไปทางแจ่ใสาหาบานมาอย่างได้ยังไปได้อยู่ยังของบานอยู่สิงคโปร์มหมายเลขสิบเอ็จากวันนี้ซาลาลิซ่าเปิดมาทางลูซี่ ลูซี่เติมเกมบุกดีลูซี่จี้เข้าไปลูซี่เปิดเข้าไหนเลยเอาละอุย้ยเฮียบเฮียบโฮยโอ้โหเป็นประตูแล้วโอ้ทีมชาติสิงคโปร์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ประตูดีจากดากิลา่ามาเล่นเซาส์าสองเบ,<า>งบืบ้องคืนแต่ว่าโอ้อโหออ,อ,ออกมาเซบบานพลาดเต้องเอได้เลยบง โอาสตีเสมอนะทีสุดท้ายตอนนี้บวก95ไปแล้วเข้าสูนาที95ไปแล้วทด4นาทีกายไปแล้วกรรมการทดเวลาในใจเอาละฟรีรคิกลูกนี้จับตาบังท่านผู้ชมตีเสมอได้บอลตีมอลเลสเตเออโอเฮียบเฮียบโหยโอ้โหปฏิหารมีริงท e ่านผู้ชมโอ้โห ตีบอลเลสเต้เฮดได้นาทีบาบโอ้โหตีสเสมอหนึ่งประตูตัวหนึ่งเบิ่งเคินโอ้โหภาพซ่าม,มาอีมเดี๋ยวบัดนึง่าโค้ชภาพซ่าม,มาตึงเปิดเข้ามาโอ้โอ้เบิงตามซิลเฟนัส ซีฟเอน่าต่างปอบโยนขึ้นมาแต่ว่าบันไปเข้ามือผูกเสาประตูกลางแดนกลางเกมบันไดของอินโดนีเซียไล่ขึ้นมาส่วนมันเบิดมาจังหวะเดียวมาเลเซียเคลียโอไปกรางเบื้องของจูเรน่าเดนกลางเกมบันได้เอาละโยกขึ้นมาสปีดขึ้นมาแต่ว่าผู้บานตตอบานแต่ว่าในเมื่อบาลออกมาแล้วมีผู้เล่นของมาเลเซียเขามาตอกต้องในวางยาวขึ้นหน้าไปวิวีซอฟิกาโยกขึ้นมา เอาละปลอยบานตุกเด้ลุยขึ้นมาคงออกตาเวนี่เอาละส่วนมันส่วนมันแตงประตูยิง,งส่วนตุกและเป็นประตูขึ้นน้ำใหม่ครับอินโดนีเซียออกนำมาเลเซียหนึ่งประตูต่อศูนจากอเล็กซานดราส่วนมันโอ้บอกแล้วว่าเป็นบุลินทีนะ่จาจับตาเบิงเพราะว่าลงมานี่ลองเสียของอินโดนีเซียลงมาแล้วกับลดล็อกให้กับทีมจนได้เนาะทีมชาตอินโดนีเซีย โอ้ถือว่าเห็นในกองเสียด้โอ้บอกแล้วว่าป็นตอันตรายได้ประตูจากนักกีฬาไมเลียเกลซามันนโอ้ถือว่าบอกแล้วเมื่อครั้งหนึ่งจังหวัดแต่หนีมาแล้วยกดีดแบบมั่นใจสวนโตพุกสาวประตูกะทุทีจะออกมาของเขาในปีนี้และวชีวิตพลิงตัวจริงของโรนานีเปิดบัตรยาวขึ้นมากัยังบุพัน แดนลัางทุกซาลาของเฮาชิปากรกและอิทวงศ์ฝากมาแต่ว่าเอาลนะบานบุกขึ้นมาเปิดบานเข้ามาจาาังหวะนี้เอาตกพื้นยิง,งโอ้โหได้ประตูไปเลยสิงคโปร์ได้ประตูขึ้นน้ำไปโอ้โหจะว่าจะเป็นหมายเลขเจ็ด ว่าพาทาเสียเลี่ยมไม่อีกครับอีกหนึ่งแขว้ำสมเปิดมาอีกเคียบ่มพานอีลีสายสมอนเคียบจังหวะที่หนึ่งบดบดถึงเนาะอืทางตรงดียิงโอ้เฮียพ่อเนาะอ่าและขึ้นนำดึงประตูต่อศูนย์มาได้ซีดเราจดโทษดีพา ใส่สกอ์ให้คับทีมาัดก็มาเองเลยมีความไวเปิดข้มามังในหมู่ต่างกลงยิงโอ้โห,โหเ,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 เป็นประตูที่ว่าสวยงามกัมพเชาหนีตีมอเลสเตสองประตูต่อสุดโอ้โหจังหวะโอ้จังหวะวอลเลยที่ว่าโบจับโบแตงเลยโอ้โห ที่บบจ่ากัมพูชีเลี้ยงประตูจากนักกีฬาหมายเลขสิบเก้ามายเลขสิบเก้าหมายเลขสองพลิกมาได้สวยเอาละโอ้จังหวะเปิดโอ้ไปยนยูเอ็นยนยูเอ็นเข้าขวัวแล้วยิงแล้วบอกหาจังหวะสร้างโอกาสอยูข่ของบ้านยืนโยนย็นกับพื้นหลังเอาละไปกับบูชีได้ดีหมายเลขแปดกัมพูชาสำเนางไหลออกทางแจ้ไส้เปิดเข้ามาไหน ตทางป้อมโยกเข้ามาปันโค้งเข้ามาเหียบเหียบห้ยโอ้โหเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์โอ้โหโอ้ส่วนแย้มอเมริกประตูที่สามของคริมซาตเกมโบมจยโอ้โหแล้วก็ต่อเวลาหกนาที โอเป็นหมายเลขสิบเก้าเนาะโอ้บั้นสองประตูให้กับกัมพูชีเอาละเคลียมาก่อนงงสิงคโปร์วิวิญงัดเข้ามาแต่ว่าจับบาดบุดีทั้งเบื้องคงออกตาเวนี่เลนกลางอินโดนีเซียยังได้บาลอยู่ฮอปเปอร์มาทีเซวาอิมัดตรงนี้ก็ต้องได้ลงไปตั้งคราบกันโอ้หรือว่าอินโดนีเซียขึ้นบีบได้ดีเนาะ ตอนนี้สิงคโปร์ี่บุมีจังหวะที่จะได้ตั้งเกมเพื่อโตบานเลยเป็นไฟตรงเลนไลท์ตัดเกมวิวีสินเฟนัสินเฟนัสดึงจังหวะแทงมาให้กับเคาเดียคขาเดียได้ปั่นจังหวะดีโคเป็นประตูสวยงามทุกทุกนเอาแล้วตอนนี้อินโดนีเซียใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีก็ได้ประตูขึ้นนําสิงคโปร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของคราเดียส่วนมั่นโอ้ถือว่าลงมาแล้วเป็นเซตการยิงข้างอิตาของทั้งคราวเดีย นี่เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหนำไวตั้งแต่หัวเวน้นเี้เข้าใส่ต่างปอมแล้วยิงเลยโอ้โหเป็นประตูสวยงามท่านผู้ชมจังหวะการยิงคงออกตากเวนี่โอ้เหยียดไยตอนนี้อินโดนีเซียออกนำสิงคโปร์แล้วสองประตูต่อศูนย์โอ้จังหวะยิงบานสูงเบียดกล้องคานเข้าไปพยามโดดใส่แล้วเนาะฮาเซริมแต่วาโบถึง โอ้ถือว่าการได้ตัดสินใจยิ่งโก้เข้าไปเลยทันทีขื้น้ำเป็นสองประตูต่อศูนย์โอ้ถือว่าพยามโดดปัดแล้วนะแต่ว่าบ่ถึงมือข้างกันยิงนี่ยิงสูงเบียดสตาเลินออกมาเซวาอิมัดเซวาอิมัตแทงมาให้กับซินี้ฮอปเปอร์ได้ยิงโอ้ต่ำเศาแถวโซงตองขี์ทิมอกไปท้งฟังคงมาขวาเซวาอิมัดเซวาอิมัดย้อนกลับมาฮอปเปอร์ พอเปอร์มาแดนกลางเอาละโยกขึ้นมาจังหวะนี้โบลามนาได้ยิงและเปิดประตูขึ้นนำฟาร์มประตูตัวสุดลงมากระเฮ็ดประตูได้เลยทางฝั่งของออกตาเวนตีโอ้ดูว่าพยายามปัดนับบานปัดโอก้าของโนรุนดูว่าสุดตาเวนตีเนาะพยายามปัดแล้วแนตะ่ว่าบานแหงโนรุนหือพยายามที่จะดคูป